สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ ห้า นะคะ คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โคโมเสมอกับเครโมเนเซ่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ยูเวนตุสเสมอกับอตาลันตา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง กายารีเปิดบ้านแพ้อินเตอร์มิลาน ศูนย์ ประตูต่อ สอง คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซาสุโอโลชนะอูดิเนเซ่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง โรม่าชนะเวโรนา สอง ประตูต่อ ศูนย์ ปีซ่าเสมอฟิออเรนติน่า ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เลเช่เสมอกับโบโลญญา สอง ประตูต่อ สอง เอซีมิลานเอาชนะนาโปลี สอง ประตูต่อ หนึ่ง คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปาม่าชนะโตริโน สอง ประตูต่อ หนึ่ง และเจนัวชนะลาซิโอ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ ห้า เอซีมิลาน นาโปลี และโรม่า อันดับที่ หนึ่ง อันดับที่ สอง และอันดับที่ สาม มี สิบสอง แต้มเท่ากันนะคะ จากการลงแข่ง ห้า นัดชนะ สี่ และแพ้ หนึ่ง เช่นเดียวกัน แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสีย อันดับ สี่ ยูเวนตุสค่ะ ห้า นัดชนะ สาม เสมอ สอง มี สิบเอ็ด แต้ม อันดับ ห้า อินเตอร์มิลาน ห้า นัดชนะ สาม แพ้ สอง มี เก้า แต้มเท่ากันกับอันดับที่ หก อตาลันตา อันดับที่ เจ็ด เครโมเนเซ่ ขณะที่อันดับที่ แปด คือโคโมนะคะ ห้า นัดมี แปด แต้ม อันดับ เก้า โบโลญญาค่ะ มี เจ็ด แต้มเท่ากันกับอันดับ สิบ กายารี และอันดับ สิบเอ็ด อูดิเนเซ่ อันดับ สิบสอง ลาซิโอ หก แต้มเท่ากันกับอันดับ สิบสาม ซาสุโอโล อันดับ สิบสี่ ปาม่า ห้า แต้ม อันดับ สิบห้า โตริโนค่ะ มี สี่ แต้ม อันดับ สิบหก ฟิออเรนติน่า มี สาม แต้ม อันดับ สิบเจ็ด เวโรนา สาม แต้ม อันดับ สิบแปด ปีซ่านะคะ สอง แต้มเท่ากันกับอันดับ สิบเก้า เจนัว และอันดับที่ ยี่สิบ คือเลเช่ค่ะ ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ ห้า คริสเตียน พูลิซิช จากเอซีมิลานยิงไป สี่ ประตู นิโกปาส จากโคโม สาม ประตู มาคุสตูราม จากอินเตอร์มิลาน สาม ประตู เควินเดอบรอยจากนาโปลี สาม ประตู และริคาโด ออโซลินี จากโบโลญญายิงไป สาม ประตู ไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ หก ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวโรนาลงสนามพบซาสุโอโล หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบนาฬิกาตรงลงสนาม สอง คู่นะคะ ปาม่าพบเลเช่และลาซิโอพบโตริโน ขณะที่อินเตอร์มิลานพบเครโมเนเซ่ ยี่สิบสาม นาฬิกา อาตาลันตาพบโคโม หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อูดิเนเซ่พบกับกายารี สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โบโลญญาพบปีซ่า ยี่สิบนาฬิกา และเวลาเดียวกันฟิออเรนติน่าพบกับโรม่า ส่วนนาโปลีพบกับเจนัว ยี่สิบสามนาฬิกา ขณะที่ยูเวนตุสเปิดบ้านพบกับเอซีมิลาน หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ